ใช่ สามีรักภรรยาอยู่กันด้วยใจอยู่กันด้วยใจ ก็มีอยู่กันด้วยใจดูแลกันมาสิบแปดปี ช่วงที่ดูแลไม่ค่อยได้เจอญาติเท่าไหร่ ญาติก็ห่างๆนานๆก็มาไปไปรวมญาติกันสักที แต่โชคร้ายสามีเสียชีวิตกระทันหัน ไอ้ที่อยู่กันด้วยใจอยู่กันด้วยใจพอเขาเสียชีวิตใจมันไปเขาด้วย ญาติเขาไม่ได้มาใจกับเราอะ แม่ของเขามาถามอาจารย์หน้าอะไรเนี่ยอาจารย์จะทำยังไงดีลูกของดิฉันอยู่กับสามีสิบแปดปี แล้วพอจัดงานพิธีศพญาติมาคลุมหมดเลยญาติมาคุมทรัพย์หมดเลยดึงทรัพย์ที่เป็นชื่อเพราะทรัพย์เป็นชื่อของสามีหมดเลย แล้วภรรยาลูกของดิฉันจะได้อะไรบ้างเนี่ยไม่ได้เลยเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการเขียนพินัยกรรมลูกของเขาจะไม่ได้เลยอาจารย์ก็บอกว่าให้ไปดูซิว่าสามีที่อยู่กันสิบแปดปีเนี่ยที่อยู่กันด้วยใจอยู่กันด้วยใจนะ นี่คือเหตุผลว่าที่เขาบอกคุณอะหลายๆคนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วสามคู่ชีวิตกันบอกว่าไม่ว่า